สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ DarkHeart ก็โอเคนะนะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะผมไหนๆเราก็ฉลองพัน sub โดยการที่ว่าเราจะมาทำคลิปสิบคลิปทั้งทีนะมาอันนี้ก็เป็นคลิปที่สิบนะครับผมซึ่งก็เป็นคลิปที่กว่าผมจะได้อัดเสียงตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งกว่าจะได้ลงก็ประมาณสามทุ่มกว่านะมาเรียกได้ว่าเป็นวันที่เหนื่อยมาก แล้วก็เรียกได้ว่า เป็นประสบการณ์ กับชีวิตนะมาที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เคยลงคลิปติดกันสิบคลิปถึงแม้ว่าเราจะเคยทำอย่างนี้เมื่อสมัยก่อนแล้วก็ตามนะผมแล้วก็ไหนๆพัน sub แล้วเราฉลองสิบคลิปทั้งทีคลิปสุดท้ายทั้งที เราก็ต้องมาลองทำคลิปประเภทใหม่ดูนะมาซึ่งก็คือประเภทที่ผมเคยเห็น หลายคนทำกันนะนะก็คือประเภทที่ผมจะเอาวิดีโอสักอย่างหนึ่งนะนะขึ้นมานะผมที่เขาจะชอบเอาวิดีโอสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะเออนะผมแล้วก็ทำการพากย์ทับนะนะซึ่งก็คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นะตอนนี้เนาะซึ่งก็นั่นแหละนะผมอันนี้ก็เป็นวิดีโอตอนที่ผมทำการล่าค่าหัวอยู่นะซึ่งก็เอาเป็นว่า อย่าไปสนใจวิดีโอมากนักละกันเนาะมันแค่ทำให้ดูมันไม่น่าเบื่อเนาะก็โอเคมา ผมมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะมาตามชื่อคลิปครับ แจกตังครับ รอบก่อนเนี่ยเราแจกไปแปดสิบ Robux หรือสามสิบห้าบาทใช่ไหม รอบนี้เราแจกร้อยหนึ่งครับซึ่งรอบนี้วิธีการแจกตังของเราในรอบนี้นะผมคือเราก็จะแจกเป็น game pass หรืออะไรแบบนี้นะผมหรือไม่หรือไม่เราก็อาจจะแจกเป็นในส่วนของ True Money นะมาซึ่ง ผมจะมีคำถามมาให้ทุกท่านนะมาทั้งหมดสิบคำถามนะมาอ่าปีก่อนเราก็เคยทำไม่รู้กี่ปีแล้วแหละนะมาแต่ว่ารอบก่อนที่เราทำเนี่ยเราก็ทำกันอย่างนี้นะผมนะที่เราแจกกันนะเนาะซึ่งก็คนที่ชนะรอบก่อนก็เป็นคุณจัสติน เอฟ เอฟ ไปนะมาตอนนี้มาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยช่องเราถึงพัน sub แล้วใครจะชนะไปนะมาซึ่งก็จะโอนผ่าน True Money หรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะมาซึ่งใครคนที่ตอบได้เยอะที่สุดเนี่ยนะผมตอบถูกได้เยอะที่สุดในสิบข้อเนี่ยผมก็จะทำการเอ่อคอมเมนต์คุยกับเขานะมาอาจจะขอ Discord นู่นนี่นั่นไปคุยนะผมนะแล้วก็ทำการแจกซะนะผมจำนวนหนึ่งร้อยนะผมอะไรก็ได้ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับนะโอเคมาไม่พูดเยอะนะผมเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะผมคำถามแรกนะมานี่คือแฟนพันธุ์แท้เอ่อ DBZ DarkHeart ครับ ชื่อช่องทั้งหมดนะผมที่ผมเคยมีมาฟังดีๆนะครับชื่อช่องทั้งหมดนะผมที่ผมเคยมีมาหลายๆคนอาจจะคิดว่าอ้าว เอ็งเอ็งเคยเปลี่ยนชื่อช่องด้วยเลยใช่ครับ ผมเคยเปลี่ยนครับ ซึ่งชื่อช่องทั้งหมดที่ผมเคยมีมาเนี่ย มีอะไรบ้างนะผมให้ list มานะครับนะทั้งหมดอ่าผมไม่บอกแล้วกันว่ามีกี่ชื่อนะผมนะอ่า ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะผมถึงจะรู้นะ ต่อมาครับ ข้อสองนะผมคนที่ผมเคย เคย collab ด้วยเคยเล่นด้วยและพิมพ์ชื่อไว้ในคลิปอย่างเป็นทางการคือใครนะมะมีอยู่ค่อนข้างหลายคนนะผมแต่พิมพ์ชื่อมาคนหนึ่งนะมาส่วนคนที่ผมเคย collab ด้วยนะผมก็น่าอาจจะดูคลิปนี้อยู่ก็ได้ คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมเคย collab กับคุณนะนะซึ่งก็นั่นแหละนะผมคุณก็สามารถพิมพ์ชื่อตัวเองมาได้เลยนะมาแต่สำหรับคนที่เอ่อไม่รู้ก็ก็ก็นั่นแหละซวยไปนะมาต่อมาครับ ข้อที่สามนะผม moderator ของช่องเราคือใคร หรือประแจแมนนั่นเองครับ ในไลฟ์เนี่ยมันจะมีเอ่อรูปไขควงอยู่นะผมไม่ใช่ไขควงสิเออเป็นรูปประแจนั่นแหละนะผมประแจสีฟ้าๆนะมาหรือ moderator ของช่องเราเนี่ยแอดมินของช่องอ่ะคือใคร อันเนี้ยผมคิดว่าคนที่รู้น่าจะน้อยต้องเป็นคนที่ตามทุกไลฟ์จริงๆตั้งแต่สมัยก่อนถึงจะรู้นะผมเพราะว่าคนนี้ปัจจุบันเขาก็ได้หายไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังคิดจะเลือกประแจแมนคนใหม่อยู่นะแม่แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่ากันแต่ว่าได้เลือกใหม่ในเร็วๆนี้แน่นอนนะแม่เพราะคนคนนั้นเขาเขาไปแล้วเขาหายไปแล้วโอเคเอาเป็นว่าไม่ดราม่ากันนะนะมันไม่ควรจะดราม่าแล้วเรื่องพวกนี้นะผมโอเคไปช่างมันนะผมมา ข้อที่สี่นะผมคือผมเนี่ยสามารถเล่นดนตรีได้หนึ่งประเภทนะมาอาจจะเล่นได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าผมไม่เคยเอ่อถ่ายลงช่องนะอันนี้อาจจะง่ายหน่อยก็คือคุณก็แค่ไป search ในวิดีโอของผมนะนะซึ่งก็นั่นแหละนะผมข้อสี่ก็คือดนตรีผมผมเคยเล่นดนตรีอะไรนะนะก็ประมาณนั้นเนาะดนตรีที่เล่นลงช่องนะอ่าต่อมา ข้อห้าอันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นข้อที่ยากที่สุดใน list ทุกอันแล้ว คือ ไอ ดี DBZ Legend เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ข้อนี้ผมเคยบอกเดิมบอกว่า ไอข้อนี้น่ะไม่ต้องตอบก็ได้ครับ เพราะคิดว่าไม่น่ามีคนรู้นะผมจะเป็น เอฟ ซี ขนาดไหนก็ไม่น่ามีคนรู้ แต่ถ้าสมมุติมีคนที่ตอบถูกเดี๋ยวผมไม่รู้จะพูดไงนะ ซึ่งผมว่าไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแทบไม่เคยบอกนั้นเคยพูดอยู่รอบสองรอบนะผมคือต้องดูทุกคลิปและดูจบทุกคลิปจริงๆนะนะถึงจะรู้ซึ่งก็ไม่น่าจะมีนะผมเอาเป็นว่าช่างมัน มาต่อที่ข้อที่หกครับ ต่อยอดจากข้อเมื่อกี้เลยทำไมผมถึงตั้งชื่อ ไอ ดี ลองหรือ ไอ ดี บอกพูดว่า DBZ Legend Z Noob to Pro นะนะมันมีเหตุผลอยู่อันนี้จะง่ายกว่าข้อก่อนนิดนึงนะครับผมคนที่ติดตามมานานแล้วก็น่าจะรู้นะนะต่อมาครับข้อที่เจ็ดครับ คลิปที่ผมเนี่ยให้เป็นคลิปที่ผมเคยตั้งใจทำที่สุดในการ cast ในเกมเนี่ย เดี๋ยวผมพูดอะไรของผมเอาง่ายคือคลิปที่ผมบอกว่าผมน่ะตั้งใจทำคลิปเนี้ยมากที่สุดคือคลิปอะไรครับ อ่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าในช่องผมเนี่ยก็จะมีบางคลิปที่ผมค่อนข้างที่จะตั้งใจทำใช่ไหมแต่ว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ผม แปะไว้ตรงชื่อคลิปเลยว่าเนี่ยคือคลิปที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำมานะนะอ่าโอเคเดี๋ยวผมให้ไปหาเอานะมาต่อมาข้อแปดครับเกมอันดับหนึ่งของช่องเราคือเกมอะไรนะมาเกมที่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งผมเคยทำคลิปจัดอันดับไว้อยู่ไปหาได้ นะนะต่อมาครับข้อที่เก้าอันนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วผมมีช่องกี่ช่องครับ <laughs> ผมมีช่องกี่ช่องครับอาจจะมีหนึ่งอาจจะมีสองอาจจะมีสามอาจจะมีสี่อันนี้ก็ไปเดากันเอาเองนะแต่ว่าก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่ามีกี่ช่องเนาะ แล้วก็ข้อที่สิบข้อสุดท้ายครับผมเคยเป็นเทพอะไรครับ งงนะสิมันคืออะไรเทพอะไรที่นี่คือ ผมเก่งเกี่ยวกับเกมอะแบบด้านอะไรเนี่ยนะผมเก่งเกมอะไรผมอะไรนะนะซึ่ง มันตอบได้หลายคำตอบนะผมก็ตอบตอบมาเถอะสำหรับข้อสุดท้ายนี้นะมาถ้าเกิดตอบตรงใจถูกใจผมรู้สึกว่าเอ้ยมันตรงกับคำตอบที่อยู่ในหัวผมอ่ะก็ถือว่าคุณได้คะแนนข้อนี้ไปละกันนะนะรางวัลร้อยหนึ่งนะผมแล้วก็การตัดสินผมจะให้เวลาคุณทั้งหมดเอ่อหนึ่งสัปดาห์นะนะก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์นะผมก็รอวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะมาผมก็จะประกาศผลนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการตอบก็คอมเมนต์นะมาทั้งสิบข้อไว้นะครับผมนะก็โอเคสำหรับคนที่จะก๊อปเนาะไม่ต้องห่วงเพราะมันมีรางวัลแค่อันเดียวฉะนั้นการก๊อปเนี่ยไม่ช่วยอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณก๊อปมาเนี่ยแล้วไอ้คนนั้นมันผิดคุณก็จะไม่ได้ต่อให้คนนั้นถูกถ้าคนนั้นถูกแล้ว คุณก๊อปมาคนนั้นเขาก็จะได้แทนคุณใช่ไหมฉะนั้นการก๊อปนี่มีประโยชน์แน่นอนนะผมผมเอาคนที่เร็วที่สุดนะมาแต่ถ้าเกิด มีคนสองคนที่ได้คะแนนเท่ากันเนี่ยผมก็จะเอาคนที่เร็วที่สุดที่ตอบมาเร็วที่สุดนะครับนะก็โอเค คลิปนี้จบกันไปแล้วครับก็ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนมาดูกันว่าจะมีคนตอบกี่คนถ้าเกิดไม่มีคนตอบเลยหรือทุกคนที่ตอบมาเดี๋ยวได้ศูนย์คะแนนหมดเลยอ่ะ ก็ถือว่าผมไม่ต้องจ่ายนะ <laughs> คุณคิดสภาพนะช่องเราไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะครับอย่าลืมเลื่อนไปดูในช่องนะไม่มีคนคอมเมนต์นะถ้าเกิดคุณพิมพ์คอมเมนต์มาเนี่ยใครที่ดูจนถึงจุดจุดนี้เนี่ยแล้วคุณพิมพ์คอมเมนต์มาคุณถูกแค่ข้อเดียวอ่ะคุณมีสิทธิ์ได้เลยนะ <laughs> คุณมีสิทธิ์ได้เลยนะเออนะผมก็เอาเป็นว่า นั่นแหละนะนะสำหรับวันนี้ผมไปละ รอดูกันนะผมจะมีคนพิมพ์มาเยอะหรือเปล่านะผมถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับผมก็ชิวๆครับไม่เสียเงินนะครับผมโอเคผมไปละสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ